ก็สวัสดีทุกคน นี่ก็มีปัญหา lag นะครับผมได้ลองเล่นออฟไลน์นะครับแต่ที่ผมไม่ได้เล่นนานก็เจอปัญหา lag วันนี้ก็เลยจะมาสอนแก้แล้วกันเนาะ ง่ายมากๆ คือเราปิดunlock frame อ่ะมันก็ยังจะ lag อยู่ดีนะครับผมก็เลย ได้ไปลงตัวนี้นะครับ ตัวที่จะให้เฟรมนะครับตรงกับเฮิร์ตของเรา นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ วิธีต่างๆเนี่ยก็ หรือว่ากระบวนการต่างๆเนี่ย ก็อยู่ในคลิปเลยนะครับ ก็ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ คือผมจะแพร่มไปเรื่อยนั่นแหละ อยากฟังเสียงผมหรือว่าง่ายๆคือตาดูหูฟัง ตามนี้เลยผมจะทิ้งมอดทุกอย่างไว้ในนี้แล้วนะครับ จริงๆใครอยากจะลองไปใช้ดูก็ได้นะครับ อันดับหนึ่งวิธีหนึ่งมีอะไรก็มี install ASI นะครับแล้วก็จากนั้นก็ติดตั้งนะครับ ตัว fix frame rate ของเรานะให้มันตรงกับเฮิร์ตเนาะ อย่าลืมมาปิดตรงนี้ด้วยนะครับ มันเป็นตัว lock frame rate นะครับ ที่ผมกล่าวไปว่า ปิดแล้วมันก็ยังไม่เห็นผลนะครับผมก็เลยได้ไปลงตัวนี้มันก็เห็นผลดีนะครับ เอาไว้มาเล่นกันเยอะนะครับผมออฟไลน์